สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำแล้วก็รีวิววัตถุมงคลนะครับ ที่เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เป็นรุ่นเหนือดวงนะครับ ก็ปลุกเสกไปสองวาระนะครับ วาระที่หนึ่งก็ได้หลวงปู่มหาศิลานะครับ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ วาระที่สองก็ หลวงพ่อทองก็ เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกไปอีกรอบนะครับ ถือว่าเหรียญรุ่นนี้หรือพระชุดนี้ ได้ทั้งสองพุทธคุณนะครับ ทั้งหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็หลวงพ่อทองนะครับ ผมมีมาแนะนำพี่ๆนะครับ ทั้งหมด สองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็หนีไม่พ้น เหรียญนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ รุ่น เหนือดวงนะครับ หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้เหนือดวงนะครับ นี่ครับ ผมได้ รายการที่แปดมานะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ กล่องก็จะเป็นสีครีมนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ปลุกเสกไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกนี่ครับ หลวงพ่อทองเมตตาธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นวาระที่สองให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนะครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ นี่เพิ่งได้ของมานะครับ มารีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ รุ่นนี้น่าเก็บสะสมยังไงล่ะครับ จำนวนการจัดสร้าง สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น นิดๆนะครับ นี่ครับ รวมทุกเนื้อนะครับ นี่ครับ โอ้โห ถือว่าสวยงามครับ นี่ครับ ใบหน้าเข้มขลังมากครับ เลขโค้ดตอกอยู่ฝั่งนี้นะครับ กระแสเหรียญสวยงามครับ นี่ครับ ตอกโค้ดฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ลูกไข่ครึ่งองค์นะครับ หันข้างนะครับ เหนือดวงนะครับ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนี่ครับ ตัวหนังสือนี่ ฟอนต์ตัวหนังสือสวยงามนะครับ เป็น พระสไตล์ยุคใหม่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนี่คมมากนะครับ นี่ครับ เกศานี่เห็นชัดๆนะครับ ก็ มีแบ่งปันพี่ๆนะครับใครสนใจนะครับแอดไลน์มานะครับ ผมแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับพี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับรุ่นเหนือดวงนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลถือว่าเป็นเหนือดวงรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อทองเลยนะครับนี่ครับ สไตล์พิมพ์รูปไข่นะครับ สวยงามนะครับ เป็นรายการที่แปดนะครับรายการจองที่แปดนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมมีซีลเดิมให้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับนี่ครับเหนือดวงนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลโอ้โหกำลังร้อนแรงเลยครับชั่วโมงนี้ครับเหนือดวงครับ ทุกเกจิครับต้องมีแล้วครับนี่ครับรายการที่แปดเนื้อทองแดงนะครับ รีบๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับพี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกเหรียญนะครับดูกันยาวๆเลยนะครับ มีลุ้นหน้ากากลุ้นอะไรเยอะแยะนะครับก็ลอง นี่ครับ โอ้โหสวยงามครับ เดิมๆนะครับ ผิวสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับทำได้ลงตัวมากนะครับนี่ครับ สมราคาที่รอคอยนะครับนี่ครับ แล้วก็ มาดูอีกรุ่นนะครับ พิธีเดียวกันวาระเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ต่างกันที่พิมพ์นะครับ เป็นพระปิดตานะครับรุ่น เหนือดวงนะครับรุ่นนี้ไม่มีจองนะครับไม่มีจองนะครับเป็นตัวถวายหลวงพ่อ ทั้งหมดนะครับ ผมก็มีมาแบ่งปันนะครับมีทั้งหมด สามเนื้อนะครับ สร้างทั้งหมดสามเนื้อนะครับมีสำริดมีนวะมีเงินเท่านั้นนะครับ จำนวนการจัดสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ รวมทุกเนื้อนะครับนี่ครับ แบ่งเป็น เนื้อเงินนะครับนี่ครับ เก้าสิบเก้า องค์นะครับเนื้อนวะห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยนะครับนี่ครับ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นยันยุ่งนะครับโอ้สวยงามนะครับ ถือว่ารุ่นนี้สวยงามนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนื้อนวะนี่น่าจะสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ประมาณนี้นะครับยังไงผิดถูกยังไงมีใบรายการนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ข้อมูลใหม่นะครับน่าจะสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ รุ่นเหนือดวงนะครับหลวงพ่อทองนะครับนี่ครับ สวยงามครับ คราบเบ้าเดิมๆนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ ผิวสวยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับเป็นสไตล์พระหล่อโบราณนะครับ มีความคลาสสิกในตัวสวยงามนะครับนี่ครับเลขโค้ดจะตอกอยู่ข้างหน้านะครับส่วนโค้ดอีกตัวจะตอกอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ละเนื้อจะบ่งบอกโค้ดได้ชัดเจนนะครับจะแยกโค้ดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือเนื้อสำริดนะครับ มีแบ่งปันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมมีแบ่งปันจำนวนหนึ่งนะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับสำหรับพระปิดตานะครับนี่คือเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับดูคราบเบ้าเดิมๆนะครับพระ สวยนะครับนี่ครับต่อโค้ดอยู่ข้างหน้านะครับส่วนอีกโค้ดจะอยู่ข้างหลังนะครับนี่ครับ เนื้อนวะ โบราณเลยนะครับนี่ครับ ด้านๆนะครับคลาสสิกคลาสสิกนะครับ โอ้สวยงามครับนี่ครับ ผมมีแบ่งปันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ แอดไลน์มาได้นะครับนี่เนื้อเงินครับเป็นรายการ ของหายากเลยนะครับนี่ครับผมได้มาแค่องค์เดียวนะครับเนื้อเงินนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับนี่ครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ เนื้อเงินครับนี่ครับเลขโค้ดอยู่ข้างหน้านะครับนี่ครับ เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ มีสองโค้ดนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับนี่ครับ สวยงามครับ ก็ สำหรับรุ่นนี้ผมก็มีแบ่งปันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองแอดไลน์มานะครับสำหรับรุ่นเหนือดวงนะครับ ปลุกเสกถึงด้วยกันถึงสองวาระนะครับ วาระที่หนึ่งนำฤกษ์ให้ก็หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเป็น คนปลุกเสกให้นะครับ วาระแรกนะครับ วาระที่สองก็เป็นหลวงพ่อทองสุทธาสีโลปลุกเสกนะครับที่วัดบ้านไร่นะครับถือว่าเหรียญรุ่นนี้ พระชุดนี้ได้สองพุทธคุณนะครับเหนือดวงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ไม่ให้มันยาวมากนะครับ คลิป นานๆจะได้ทำทีนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ ไม่ค่อยได้ทำนะครับ สำหรับพี่ๆที่ ดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้หน่อยนะครับ ทิวาพระเครื่องนะครับ อาจมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันหลากหลายนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ เน้นไปที่สายวัดบ้านไร่เป็นหลักนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ อยากเก็บอยากสะสมนะครับ add ไลน์ไว้นะครับ แล้วก็ subscribe ไว้นะครับสำหรับช่องผมนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะแล้วครับ เดี๋ยวจะ ทยอยทำคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ แต่ละรุ่นรุ่นของหลวงพ่อทองนะครับ ให้ได้พี่ๆได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะขยันขึ้นนะครับ <laughs> วันนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้นะครับ พี่ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้หน่อยนะครับทำคลิปบ้านๆนะครับ เข้าใจง่าย ๆนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ข้อมูลผิดถูกยังไงต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ เพราะว่า รุ่นนี้เพิ่งลงเครื่องมาเลยนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆครับ ก็อาจจะผิดพลาดไปเล็กๆน้อยๆก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ